วันนี้ออกจากสายๆหน่อยนะ ออกจากค่ำๆเด็กๆจะพาไป เล่นสวนเงาะ เมืองอุบลก็มีสวนเงาะ สวนทุเรียนสวนมังคุด เด็กๆก็จะพาเดิน อาตมาก็จะไปกับเด็กๆครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังสนุกสนานการเก็บลูกเงาะ พาเด็กๆมาดูสวนที่อุบลนะ
เฮ้ย
โอ้ยอาตมามาเจอสุดยอดเลย ยังไง ทำได้เลยอ่ะ
พวกเรามาสวน มาชมสวนเงาะ วันนี้ผมจะมาเก็บเงาะครับ
เด็กๆกำลังปีนต้นเงาะเล่น เงาะกำลังติดออกลูกดกมากๆเลยนะที่อุบล
จานน้อย เด็กกำลังทำอะไรกัน เด็กกำลังทำอะไรกันก็ วันนี้สิมากินเงาะกันดีกว่า
ตอนนี้ก็เงาะ
มันบ่ได้เน่า
สวนเงาะ
มันอันนั้นซื่อ
ของอุบล เขต
มันอันนั้น
อำเภอนา นาตาลบ้านนาทราย ตำบลพระลาน เจ้าของสวนพี่อะไรเอ่ย พี่ยังน้อยเนาะซื้อนี่
ไหน ซื้อหน่วยครับ
อ่าน้อย
<laughs>
วันนี้น้อยเจ้าของสวน
ก็ก็
นี่จากไรเนาะนี่
สิบไร่ครับ
สิบไรเงาะอย่างเดียว
แม่น เงาะ
โอ
ส่วน้ผสม
อ๋ออย่างน้ำเนี่ย
บาบาบาย
แม่นทุเรียนหยังละมังคุดนี่แม่นเบิด
อ๋อ
สมุปี
นี่คนเราไม่ไม่ ไม่อดตายหรอกครับถ้าเราขยันครับ ท่านทำสวนผลไม้สิบไร่สิบไร่ขึ้น
แม่นบ่อดตายละคันขยันแม่น ครับ
มีทุเรียนมีเงาะมีอะไรบ้างมังคุดมี
อ่า มีครับนี่มังคุดนี่ต้นมังคุด
มังคุดก็มี มีต้นมังคุด
แต่ยังบ่ทันหมากหรอกครับ
อ๋อ
โอ้ไม่ถึงเรียน
มีทุเรียนก็ยังบ่ทันใหญ่
ทุเรียนก็ยังไม่ทันโตมังคุดก็มีแต่เงาะตอนนี้กำลังออกลูก
ดีครับ
เงาะกำลังออกลูก
มึงไม่บอกเว้นมันอันนี้ก็เขาว่ามึงขุดดิบกินได้
อืม
มังคุดดิบกินได้
นี่กำลังพาเด็กๆมาชมสวนเงาะ
มังคุดดิบกินได้มาเบิ่งนะนะครับครับมังคุดเอาไก่ตาย เอาปุ้ยนี่น้อยนี่น้อยไก่ตาย หวังไก่จีมั้ง มังคุด ผู้ดีมังคุดนี่
นี่มังคุดกำลังออกลูก ติดลูก อันนี้
เพราะว่ากินได้สูงมังคุดดิบ กินได้ มีไก่
ออกแล้วเงาะ
แต่ว่าแกะมันแกะเนี่ย
เงาะออกแล้ว
แต่ว่ายามแกะมันแกะยากมังคุดดิบเนี่ย
สวนเงาะ ของอุบลออกแล้ว อืม
อุ้ยไว้ดัง คุณจะกินได้
มังคุดมังคุดกำลัง
นั่งไปนั่งไปปอกเบิ่งเลย
กำลังโต
บ่ยัง มีปลาบ่วะ ไม่ทุเรียน โอ้หัวเนื้อหนังเฮ้ยโกทุเรียน ผมเอาแต่กับ ตัวทุเรียนแต่อันนั้นต้น มันวามแต่มันงามๆครับ ก็มีกันเนื้อนะสี่หน่วย รีบไล่ไป เฮ้ย
ฝาก
อร่อย อร่อยกินว่าแก้มนัว อร่อยมาก